ไม่เท่าไหร่อ่ะ
อืม
สั่งข้าวมาสั่งข้าวจาน
เหลืออย่างนอกเหลืออะก๋วยเตี๋ยวมามา
ข้าวผัด
สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็พาพี่ๆทุกท่านนะครับ มาที่ร้านอาหารเวลาดีครับ ร้านเวลาดีแห่งนี้นะครับ เป็นร้านอาหารไทยนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่แค่ประมาณ 10 นาทีเท่านั้นเองนะครับ บริเวณด้านหน้าของที่ร้านเวลาดีเนี่ยนะครับ ก็ที่จอดรถก็กว้างขวางสะดวกสบาย แล้วก็มีแลนด์มาร์คเป็นที่ถ่ายรูปนะครับ เป็นรูปหมีนะครับเนี่ยครับน่ารักน่ารัก ไว้ให้สำหรับเด็กนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ เวลามาที่เวลาดีอย่างนี้ แล้วก็มาเซลฟี่กับมุมสวยๆของที่ร้านนี้ครับสำหรับที่ร้านเวลาดีแห่งนี้นะครับเขาก็มี2โซนนะครับ เป็นโซนด้านนอกแล้วก็โซนด้านในนะครับ ก็บรรยากาศด้านนอกเนี่ยก็หรูหราโออาอลังการนะครับ การบริหารคล้ายๆโรงแรมระดับ 5 ดาวเลย แล้วก็อาหารก็เป็นแนวอาหารไทยนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ พนักงานก็น่ารักด้วยนะครับผม ร้านอาหารเวลาดีเนี่ยนะครับ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับโอกาจู้สาขาสันทรายนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราเดินเข้ามาด้านในแล้วนะครับ บรรยากาศก็อบอุ่น หรูหราโออาสไตล์เวลาดีเลยครับ แนะนำนะครับ ถ้าพี่ๆมาวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แนะนำให้โทรมาจองโต๊ะไว้ก่อนดีกว่านะครับ ถ้าเรา walk in มาเนี่ยอาจจะไม่มีโต๊ะนะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย แล้วก็บางทีเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาก็อาจจะมีอาหารก็เป็นขนมนะครับ ไว้สำหรับ welcome ต้อนรับด้วยนะครับ บริเวณด้านนี้นะครับก็เป็นหุ่นการ์ตูนนะครับของที่ร้านเวลาดีตั้งโชว์ไว้นะครับ ก็มีหุ่นรูปแบบต่างๆให้เด็กนะครับ มาชมผู้ใหญ่ก็ชมได้นะครับ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่เด็กๆชอบนะครับ มาเซลฟี่นี่ครับที่บริเวณด้านในนะครับหรูหราอลังการมากนะครับ ที่สำคัญนะครับผมก็บอกเลยว่าพนักงานน่ารัก แล้วก็เหมือนโรงแรมระดับ 5 ดาวเลยนะครับสำหรับที่ร้านอาหารเวลาดีแห่งนี้สำหรับเมนูเด็ดของที่นี่ก็น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับ เนื้อย่างจิ้มแจ่วนะครับแต่วันนี้ผมสั่งเนี่ยวันนี้ผมมาได้สั่งแกงส้มชะอมนะครับ
ไม่เท่าไหร่อ่ะ
ยำถั่วพูแล้วก็ปลาทับทิมราดซอสนะครับ แล้วก็ผัดถั่วลันเตา อาหารทุก อย่างนะครับใช้ได้เลยนะครับ
สั่งอีกไหมอ่ะ
ถือว่าอร่อยเลยเพราะเชฟระดับมิชลิน นะครับ นี่ครับแล้วก็เมนูอาหารนะครับก็จะมีบอกนะครับสำหรับสนนราคานี่ก็ไม่แพงเลยนะครับ สำหรับร้านที่ดูหรูหรามีระดับขนาดนี้นะครับ แนะนำเลยครับร้านนี้เวลาดีบรรยากาศดีอาหารอร่อย นะครับ สำหรับร้านเวลาดีแห่งนี้นะครับอยู่ห่างจากโฮกาจูสาขาสันทรายเพียง500 เมตรเท่านั้นเอง ถ้าท่านแวะมาแม่ริมหรือแม่กำปองครับก็เป็นทางผ่านที่ท่านสามารถที่จะแวะได้นะครับ ผมแนะนำเลยร้านอาหารอร่อยบรรยากาศดีหรูหราสไตล์โรงแรมระดับ5ดาวเลยนะครับไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ